金色こぼれそう。ベランダ歪んでも海岸線。
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ตอนแรกกูดก็กะว่าจะทำเป็นเมนูอาหารธรรมดาธรรมดาให้คุณผู้ชมได้ทานกันนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ทำไอศครีมทอดไปนะคะ หลายคนก็บอกค่ะว่าอยากจะให้มีเมนูขนมหวานทำอีกค่ะ วันนี้กูดก็เลยมีเมนูที่ชื่อว่าช็อกโกแลตมูสมาฝากกันค่ะ รับรองว่าต้องอร่อยถูกปากทุกคน โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบช็อกโกแลตค่ะ
プラネタリウム蛍光灯ドラマチックかわ
เรามาดูส่วนผสมที่จะใช้ในการทำช็อกโกแลตมูสกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาดาร์กช็อกโกแลตค่ะ มาผสมกับเนยก่อนนะคะ
On the east side of
พอเราได้ส่วนผสมตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำช็อกโกแลตไปตั้งให้ละลายค่ะ
The loveliest girl on the west side, she frowns at every word. She's
ต่อมาเราก็จะเอาไข่ขาวกับไข่แดงมาแยกนะคะ
But he tells
เราก็จะนำไข่แดงนะคะ ที่เราแยกไว้ค่ะ มาผสมให้เข้ากันค่ะ พอเริ่มคนจนผสมกันแล้ว เราก็จะนำบรั่นดีค่ะ มาผสมลงไป
She's broken bones with her
ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะมาตีไข่ขาวที่เราได้แยกออกจากไข่แดงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของช็อกโกแลตแล้วก็ไข่ค่ะ มาผสมกัน สังเกตได้นะคะว่าสีของช็อกโกแลตนั้นจะเริ่มอ่อนลงแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะนำมูสนี่นะคะ ไปใส่แก้วหรือว่าเอาไปใส่เป็นถ้วยเป็นภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ พอทำขนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะทำความสะอาดแล้วก็เก็บกวาดครัวทันทีค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเราไม่เก็บไปนะคะ ก็อาจจะดึงดูดสัตว์ไม่พึงประสงค์นะคะ ก็คือพวกหนูเนี่ยแหละค่ะ เพราะหนูนั้นนะคะเป็นพาหะของโรคโรคหนึ่งค่ะ ซึ่งอันตรายมากเลย นั่นก็คือโรคฉี่หนูค่ะ ซึ่งโรคฉี่หนูนั้นนะคะ นอกจากจะเกิดจากการย่ำน้ำสกปรกแล้วเท้าของเราเป็นแผลแล้วเนี่ย การรับประทานอาหารที่มีเชื้อโรค เป็นเชื้อของฉี่หนูเข้าไป ก็ทำให้เราป่วยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังเลยล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะ ที่มีอาการเป็นไข้สัก สามสี่ วันแล้วก็ยังไม่หายนะคะ แล้วก็มีอาการเวียนศีรษะ คลื่นไส้ ตัวเหลืองนะคะ หรือว่าที่สำคัญมากเลยก็คือการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ บริเวณน่อง หน้าท้องแล้วก็หลังนะคะ ก็ควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่ได้ดูรายการเทปนี้นะคะ จะมีความสุขกับการได้ทำขนมหวานอร่อยๆแบบนี้ให้คนในครอบครัวได้ทานค่ะ วันนี้กูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
If she'll crush his bones with her heart of stone. Still he's wondering now if our luck ran out.